ครับ เจอกับช่องปามี่สุดหล่อ Channel ครับ คือวันนี้ผมจะไม่ได้มาสตรีมเกมเลยครับ ผมจะมาเตือนไอ้พวกที่ก๊อปมัน เมื่อวานนี้บอกผมมันมีเพื่อนคนหนึ่งชื่ออีปลาใหญ่ มันเอารูปภาพผมวิดีโอผมไปตัดต่อโดยไม่ได้ขออนุญาต ซึ่งผมอยากจะบอกคืออย่าให้คลิปวิดีโอนี้ผมยกตัวอย่างอย่างของพี่แชมป์โดนหลาน คือของผมกับน้องโดนไอเรื่องก๊อปเป็นหน้าด้านๆแบบนี้ เฟซบุ๊กรอทำอะไรอยู่ ถามจริง ไม่คิดจะสำนึกเลยเหรออิดผมจะอีนั่น มันเอาพวกคลิปวิดีโอ รูปภาพ ข้อมูลบัตรประชาชน เลขเบอร์โทร วันเกิด วันที่วันเกิดมันไอพวกไอก๊อปคอนเทนต์อีกไม่ว่า แต่มันตัดเครดิตไปเว้ย แล้วมันบอกสั่งให้ลบ มันบอกว่าไม่ลบ แล้วมันจะยิ่งอัปโหลดไปขึ้น ถ้าผมไม่ดำเนินการ คือผม อย่าให้คลิปนี้ของผมมันเหมือนเดิมเป็นอุทาหรณ์ เดี๋ยวขออนุญาตปิดคอมก่อนนะครับ ขออนุญาตนะ คืออยากจะบอกนะ ไอ้พวกก๊อปคอนเทนต์อ่ะ มันกูขอถาม ถามจริง มึงคิดจะสำนึกไหม ที่มึงทำไปอ่ะ มึงรู้ตัวเปล่าว่ามันผิดพรบคอมพิวเตอร์ การที่มันมีกฎหมายคือ ไอ้การรับซื้อฐานรับซื้อของโจรมันผิดนะ ถ้าสมมติผมไม่รู้ผมแจ้งความมัน มันโดนจับ แต่ไอเนี่ยมันเป็นเด็กเราก็เลยอย่าอาสา คือไอเด็กเหี้ยนั่น มันปลอมแปลงพวกรูปภาพ เอาไปใส่ในควายแทน แล้วมันมีเพจ มันคิด มึงอย่าคิดว่ากูไม่เห็นนะ เห็นตาตะจะจะเลยสองตา คือมันไม่ลบ แล้วมันจะยิ่งโพสต์ไปจากสามคลิป จากสี่คลิปเป็นแปดคลิป จากแปดคลิปเป็น 16 คลิป จาก 16 คลิปเป็น 20 คลิป และจาก 40 คลิปเป็น 1,000 คลิป มันจะอัปโหลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุด แล้วอยาก นะ อยากจะบอกว่ามันผิดกฎหมายเด้อ จะบอกให้ ก็ผมไม่ได้มาสตรีมเกมเหมือนเดิมครับ คืออยากจะมาเตือน แล้วไอ้พวกที่ชอบก๊อปคอนเทนต์ มึงอย่ามาด่ากูว่า เอ๊ะ มึงทำไมมึงถึงไม่สรรเสริญ มึงทำผิด มึงต้องรับ อย่างถ้ามันไม่รู้ แจ้งตำรวจ ติดคุกเลย แต่มันจะติดคุก เพราะว่าคลิปเรา มันมีเพจ แล้วไอ้เพจปลาใหญ่นั่นน่ะ มันชื่อว่าไอ้เพจอีโอนโตน มันปลอมแปลงทั้งหมดนะ มันปลอมแปลงทั้งหมดเลย แล้วมันด่าว่าไอ้เหี้ย แถมมันมาเม้นด่ากู เมื่อสตรีมไลฟ์สดที่ผ่านมา คือผมจำได้ก็คือ สตรีมเรื่องนิทานลูกหมูสามตัว The Three Little Pig แล้วมันก็มี ก็ขอขอบคุณที่ทุก FC ทุกคนที่ให้กำลังใจและก็ให้อะไรวะ แล้วก็ให้ความการสนับสนุนมาโดยตลอด และขอตำหนิอีกอย่างหนึ่งคือ ปักไปแบบอีเพจป้าใหญ่ มึงอย่าไปกดติดตามเด้อ เพราะมันจะส่งลิงก์ที่มันมีไวรัส เช่น หนอนอินเทอร์เน็ต โทมา และ worm และ ransomware น่ากลัวนะ ถ้ามันเข้ามาในคอมของคอมพิวเตอร์ของเพื่อนเพื่อนๆ มันมีโอกาสเจาะในฮาร์ดดิสก์แล้วเอาข้อมูล มันจะไม่สามารถกู้ได้ ถ้ากู้มันต้องเรียกค่าไถ่เว้ย หรือจะทางให้ดีคือ หนึ่ง มันมีวิธีคือ หนึ่ง อย่าไปกดลิงก์มั่วซั่ว สอง อย่าไปทำอะไรที่มันมีไวรัส สาม ควรเปลี่ยน หมั่นเปลี่ยนเบอร์โทรและเบอร์อินเทอร์เน็ตตลอด อย่างของผม ผมไม่รู้ว่ามันมีไวรัส ผมก็คลิกปุ๊บ อันนี้ตัวอย่างนะ ปุ๊บปุ๊บ แล้วไวรัสมันก็วืดวืด แล้วก็เรียบร้อย พัง ข้อมูลหายหมด ถ้าอยากจะ ก็ขอเตือนนะครับ คือสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ครับ คือ อย่าให้คลิปพี่แชมป์เป็นอุทาหรณ์ มันสามารถทอดลิงก์ให้กับคนอื่นได้ เพราะว่ามันมีเพจตัวจริง แล้วก็พี่คืออยากจะสอน เพจเรามันจะเป็นเพจพี่ปาล์ม พี่ปาล์มสุดหล่อ แต่อีนั่น ก็มีสำหรับเพียงเท่านี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะครับ บ๊ายบาย